สีชมพู น่ารักมาก จีบติดไหม มาแล้ว Watch 9 ใหม่ แล้วก็ Watch Ultra 2 ถ้าพูดถึงว่ามีอะไรที่แตกต่างไปจาก Watch รุ่นเก่าบ้าง สำหรับ Watch 9 เนี่ย เด่นๆเลยก็คือเรื่องของสีค่ะ ที่มีมาเพิ่มก็คือสีชมพูเนี่ยแบบน่ารักมากเลย ใส่กับสายสีชมพูตะมุตะมิสุดๆนะปัดนี่เราเป็นหมูสีชมพูงี้ ก็แล้วแต่ชอบนะคะ เมื่อได้มาแล้วสิ่งแรกที่อยากจะลองเลยก็คือ จีบติดไหม ก็เพราะว่ามันมาพร้อมกับความสามารถใหม่ Double Tap Double Tap นี้จะใช้ได้ก็เมื่ออัปเดตเป็น Watch OS 10.1 ซะก่อนนะคะ เมื่อเราอัปเดต Watch OS เป็น 10.1 เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็จะมีเมนู Double Tap เพิ่มขึ้นมาแล้วค่ะ ซึ่งเราก็สามารถเลือกที่จะเปิดหรือปิด Double Tap ได้ โดยการเข้าไปที่ Settings ที่ Watch ของเรานะคะ แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนหา Gestures นี่กดเข้าไป นี่ค่ะ เราจะมีเมนู Double Tap แล้ว เราก็สามารถเลือกเปิดหรือปิดได้ ตอนนี้เปิดอยู่ แต่ถ้าเราไม่ชอบอยากจะปิดก็ปิดได้ แล้วถ้าอยากจะกลับมาเปิดใหม่ เราก็เข้าไปที่เดิมค่ะ ไปที่ Settings เลือก Gestures Double Tap ตอนนี้ปิดอยู่ เราก็เลือกเปิดได้ ส่วนที่เราอาจจะเห็นคลิปที่มีคนทำท่าจีบแล้วสั่งได้แถมใช้กับ Watch รุ่นก่อนหน้านี้ได้อีกเนี่ย อันนั้นน่ะเขาใช้ Assistive Touch ค่ะ ซึ่งเราเปรียบเทียบกันแล้ว ความสะดวกแล้วก็ความแม่นยำเนี่ยมันน้อยกว่า Double Tap ของแท้ นั่นก็เพราะว่าหลักการการทำงานเนี่ยจะต่างกันนะคะ ใน Watch 9 แล้วก็ Watch Ultra 2 นี้จะมี Neural Engine รุ่นใหม่ที่เร็วแล้วก็ซับซ้อนมากกว่าเดิม สามารถเอาข้อมูลจาก Accelerometer Gyroscope แล้วก็เซ็นเซอร์วัดหัวใจ ร่วมกับการใช้ Machine Learning Algorithm แบบใหม่ มาประมวลผลร่วมกันจนสามารถ detect ความเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยเวลาเราขยับข้อมือและนิ้ว รวมถึงความเปลี่ยนแปลงของการไหลเวียนของเลือด ตอนจีบแล้วสั่งก็เลยจะแม่นยำกว่ามากค่ะ ส่วนคนที่สงสัยว่า แล้วถ้าเราเอา Watch รุ่นเก่ามาอัปเดตให้เป็น Watch OS 10.1 จะทำแบบนี้ได้ไหม เราลองดูแล้วนะคะ ต่อให้อัปเดตเป็น Watch OS 10.1 แต่ก็ไม่มีเมนู Double Tap ขึ้นมาให้เราเลือกค่ะ ซึ่งการตั้งค่าที่ว่านี้ทั้ง Watch 9 แล้วก็ Watch Ultra 2 ก็ทำเหมือนกันค่ะ ตั้งค่าเสร็จแล้วมาลองใช้งานกันดูเลยว่าจีบติดไหม ทดสอบการโทรเข้า Call Center โทรมาเลย โทรมาแล้ว call center โทรมาแล้ว รับสาย เดี๋ยวเราก็จะต้องรีบวางสาย เพราะว่าเราก็ไม่ควรจะคุยกับ call center นานเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาแบบบันทึกเสียงเราไว้ แล้วเขาก็ไปเอา AI มาเลียนเสียงเราแล้วก็ไปหลอกคนอื่นต่อ วางสาย Double Tap อีกที เรียบร้อย
ไปลองดูกันเลยนะคะว่าเราสามารถใช้ Apple Watch ในการที่ถ่ายรูปให้เราได้ยังไง เข้าไปที่แอป Camera Remote ใน Apple Watch ของเรานะคะ มันก็จะเปิดหน้าจอขึ้นมาแบบนี้ สมมุติว่ามือถือนี้อยู่ไกล แล้วเราต้องการที่จะถ่ายรูปเซลฟี่นะคะ เราก็สามารถที่จะทำ Double Tap แบบนี้ นับถอยหลัง 3 วิให้เรา เรียบร้อยเราได้รูปจากการกดถ่ายจาก Apple Watch ด้วยวิธีการ Double Tap แล้วค่ะ และวิธีการใช้ Double Tap ในการจับเวลาและหยุดเวลาทำได้แบบนี้เลยค่ะ เข้าไปที่แอปจับเวลาใน Apple Watch ของเรา แล้วก็ทำท่า Double Tap แบบนี้ Apple Watch ก็จะทำการจับเวลาให้เราเลย และเมื่อเราต้องการหยุดก็ทำแบบนี้ สำหรับใครที่ตั้งนาฬิกาปลุกไว้แล้วต้องการ snooze เนี่ย ก็สามารถใช้ Double Tap แทนการกดได้ด้วยนะคะ เราก็สามารถ snooze โดยการทำ Double Tap แบบนี้
มาพูดถึงเรื่องของการจีบสักนิดนึงนะคะ ก็คือว่าพอเราคนไทยเนี่ยเราก็จะแบบจีบอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่เอิญน่ะลองหลายทีแล้วไอ้จีบอย่างเงี้ยเนี่ยมัน control ยากมากเลย <laughs> คือจริงๆแล้วแค่นี้ก็ได้แบบฝรั่งเขาเนี่ยนะคะ อย่างนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดและขอทิ้งท้ายกันด้วยเรื่องของสีตัวเรือนนิดนึงค่ะ ตอนแรกเนี่ยเอิญก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเลือกสีชมพูมาเนี่ย มันจะแบบว่าไปใส่กับสายสีอื่นแล้วมันจะเข้ากันไหมนี่ ข่าวดีก็คือใครที่มีสายเก่าๆอยู่ที่ใช้กับ Watch 8 อะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเอามาใช้กับ Watch 9 ตัวนี้ได้ ถ้าใส่กับฟ้าล่ะมันได้ไหมนี่ มันก็มีความอารมณ์แบบ พาสเทล ตัวเรือนสีชมพูสายสีฟ้าน่ารักมาก ก็ใช้ได้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครมีสายสีอื่นๆเนี่ย มันก็เข้ากันได้นะ สีม่วงมันก็อยู่กันได้นะ เอ้ยมันเข้ากันใช้ได้ สีนี้นี่เข้าได้แน่นอน แต่เมื่อพูดถึงเรื่องสายเนี่ย สายใหม่ๆเขาจะไม่มีสายหนังแบบนี้แล้วนะ เพราะว่าเขามีการลดการปล่อยคาร์บอนค่ะ ก็คือเพื่อมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนนะ สายรุ่นใหม่ๆที่เป็นลักษณะแบบนี้ก็จะเป็น Fine Woven ละ ทั้ง Watch 9 แล้วก็ Watch Ultra 2 ยังมีอะไรน่าสนใจอีกเยอะ เดี๋ยวรอดูในคลิปหน้าแบบเต็มๆ จุใจเลยนะคะ อย่าลืมกด Follow กด Subscribe กันไว้เพื่อรอดูคลิปต่อไปนะ คำคมส่งท้าย จีบติดไม่ติดขึ้นอยู่กับเรา อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ